รอบเนาะอ่ะออฟออรินคอนฟูแซ่ครับสวย
สวยทุกเวอร์ฉันครับก็
ในทุกเวอร์ชัน อ่า
สวยทุกเวอร์ฉันในมุมมองของออมนะครับ ก็แล้วแต่ที่คุณชอบเลย แล้วแต่ที่คุณอยากจะให้เป็น แล้วแต่ทุกคนอยากจะให้คนอื่นว่ามองตัวเราเป็นยังไงนะครับ
อืม
เพราะว่าทุกคนมีความสวยในตัวเองอยู่แล้วนะครับ อยู่ที่ความมั่นใจมากกว่าว่า inner ของแต่ละคนเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ
อืม
อยากให้เขามองเราเป็นไง แซ่บเฮ้ยมองหวานก็แล้วแต่ลุคในแต่ละวันครับ
เออ เออเออส่วนตัวเราเป็นลุคไหนคะ
ลุค
นะ
<laughs>
<laughs>
เอ่อลุคลุคไหนดีอะลุค เรียบเรียบเท่ๆแล้วกันเออเราเราไม่อยากให้แบบว่ามันฉูดฉาดมากเพราะว่าถ้าสมมุติลุคเรียบเท่อย่างเงี้ยมันสามารถเป็นได้ทุกวันครับ
เออ เออเออ อ่าส่วนมากเราเวลาเครื่องสำอางเครื่องสำอางเราต้องพกมีอะไรบ้างคะสิ่งที่จำเป็นที่สุดเลย
อืม พกอันดับแรกเลยคอนซีลเลอร์ สอง tint สามแป้ง แต่แป้งต้องเบาๆนะ ถ้าแป้งหนาๆก็ไม่ไหว
เออ
หยาหยาหยาขึ้น
หย่ามันจะหย่าเลยเวลาเราร้อนๆเนาะ
ใช่ พูดได้ปะเนี่ย
ได
โอเค้โอเคครับ
เออ
เทคโนเทคนิคในการเลือกอะไรพวกนี้มียังไง
ก็เลือกในในผิวหน้าที่ตัวเองเป็นครับ อย่างผมเนี่ยก็จะเป็นผิวผสม ช่วงช่วงแรกเนี่ยก็จะแห้งใช่ไหมส่วนตอนกลางวันเนี่ย T-zone จะมันอะไรเงี้ยครับ ก็จะเลือกในสิ่งที่ตัวเอง เอ่อแล้วเป็นคนแพ้ง่ายด้วย ก็จะเลือกในสิ่งที่เป็นธรรมชาติเป็นหลัก แล้วก็เอ่อสำหรับผิวแพ้ง่ายอะไรแบบเนี้ยครับ
อืม
อืม
อ่ะฝากผลิตภัณฑ์สักนิดนึงละกันสำหรับลายนี้ออกใหม่เลย
ฝาก tint ได้ไหมอ่ะ
ได้สิ
tint ก็ผมว่าผู้ชายหลาย ๆ คนอ่ะอาจจะไม่ค่อยชอบที่จะทา tint เท่าไหร่ เพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันสาวไปปะวะแต่ผมว่าตอนนี้เราต้องดูแลตัวเองแล้ว ผู้ชายก็สามารถแต่งหน้าได้นะ แล้วก็อาจจะคิดว่าเฮ้ย ทาได้แต่อาจจะต้องเป็นลิปมันไม่ใช่ละ ผมว่าเดี๋ยวนี้ลิปมันมีสีอ่ะทุกคนทาได้หมดเลยนะครับฝากด้วยครับผม
ครับอ่ะ
พี่ออฟค่ะ
อ่ะ
จะไปญี่ปุ่นแล้วค่ะ meeting
เตรียมตัวยังไงบ้างตอนนี้
อาทิตย์หน้า ก็เอ่อเพลงตอนนี้เลือกเสร็จหมดแล้ว เกมตอนนี้เลือกเสร็จหมดแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยสองวันแรกเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับการสัมภาษณ์สื่อแล้วก็แสดงครับ อีกวันหนึ่งจะไปดิสนีย์แลนด์อีกวันหนึ่งไปช้อปปิ้ง
เออ สรุปเราดู enjoy กว่าการไปทำงานเยอะเลยเนาะ
มาก ๆ เลย สุดๆ
<laughs> เออ
ไปดิสนีย์แลนด์คือสุด ๆ แน่นอน มันแน่นอนครับ
เออ
ทีนี้แหละนี่คือไปทำงานหรือว่าเราไปเที่ยว
ไปทำงานเลย
เออ
มีเวลาช้อปปิ้งแค่สามชั่วโมงเธอ
อ่า
น้อยมาก ใครจะฝากซื้ออะไรพักก่อน
เออเพราะว่าของตัวเองก็ไม่ไม่ทันแล้วเออ
พักก่อนเอาของตัวเองก่อน ไม่ทันแล้วจริง
อ่ะรอบรอบนี้นอกจากการไปทำงานเล็งการไปเที่ยวที่ไหนเป็นพิเศษหรืออยากจะช้อปปิ้งอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ไม่มีเวลาเลย
เออ
ทำงานสองวันใช่ไหมเสร็จก็สามทุ่มแล้ว
อ่า
ร้านอาหารก็ปิดหมดแล้ว
เออ
ดิสนีย์เสร็จปุ๊บก็กลับห้องก็ไม่ได้ไปไหน อีกวันหนึงกลับแล้วอ่ะ
เอา
เออ น้อยน้อยมีเวลาน้อยมากครับ แต่ว่าตอนนี้พายุเข้าที่ญี่ปุ่น
อ่า
ขอให้ทุกคนปลอดภัย ขอให้เราไปได้สาธุ
เออ เออ
แต่ว่าตาม
ขอบคุณ
ติดตามตลอดใช่ไหมคะว่าข่าวมัน
ติดตามเพราะว่าลงคิวชัวร์ครับ
เออ
อ่าฮะเออเออ
อพยพสี่ล้านกว่าคนตอนนี้
เออแล้วจริงๆเราต้องเช็คข่าวตลอดไหมว่าเออมันจะเลื่อนไหมหรือมันจะ
เออ
เช็คเช็คตลอดครับเอาเอาก็ดูอยู่ตลอดครับเมื่อวานเขาบอกว่าพายุจะเข้าแล้ววันนี้เข้าจริงเลยไง
แบบเกิดเหตุการณ์อะไรไหม อืมอืม
เออ
ก็เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับอยากดูสถานการณ์ว่าไปได้ไหมไปได้หรือเปล่าแต่ขอให้ได้ไปเถอะ
เราก็เป็นห่วงแฟนๆที่นู่นด้วยเนาะเวลา
เออ
ห่วงมาก
จะมาหาใดๆเนาะเออ
ใช่ใช่ครับเพราะว่าออกจากบ้านมาก็ลำบากอะเนาะอยากให้ทุกคนแบบปลอดภัยแล้วกันแล้วเดี๋ยวรอเจอกันที่นู่นครับ
เออโชว์โชว์ที่เตรียมจะขนไป
อืม
เซอร์ไพรส์แฟนๆนี่ยังไงบ้าง
ก็ ก็แปลงเพลงแหละแปลงเพลงตัวเองอะไรเงี้ยให้เป็นแบบภาษาญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ เออ
เออ
จะพยายามทำให้ได้นะครับตอนนี้ภาษามาแล้วนะครับแต่ว่าหัวสมองยังไม่ได้ครับรอก่
เออ
<laughs>
อน
จะได้สื่อสารกันเหรอ
ซ้อมซ้อมถึงไหนแล้วคะเดี๋ยวค่ะ
เออก็ตอนนี้ได้ครึ่งท่อนแล้วครับ
เออคือจดจดจด
ขอบคุณครับทุกคน
พอมันเพลงหนึ่ง
คาราโอเกะ
ใช่ถ้าไม่ได้จริงๆก็คงต้องเป็นอย่างนั้นครับ
เออหรือว่าให้ให้คุณกันเขาช่วยกัน
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูว่ากันไหวไหมถ้ากันไม่ไหวก็ไปด้วยกันครับ
เออ เออ
ก็ไปด้วยกันก็รอดูด้วย
<laughs>
ดำ
กัน
ไปด้วยกัน
น้ำไปด้วยกันเหรอคะหรือว่าอะไร
เออแต่พยายามทำให้ได้มากกว่าเพราะว่าเราไม่มีโอกาสได้ได้ทำอะไรแบบนี้เลยอยากทำให้ได้ครับ
เออ เออ
อ๋อเป็นครั้งแรกด้วยที่ไปญี่ปุ่นใช่
ใช่
เออจริงๆเริ่มมีคิวแบบการไปซ้อมการไปอะไรอย่างงี้ด้วยกันเนี่ยฮะ
ก็ก็มีบ้างครับแต่ว่าไม่ได้เยอะยังไม่ได้เยอะมากครับก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆ
เออเชื่อว่าแฟนๆจะเต็มอิ่มกับเราใช่ไหม
พอหลัง
ตอนนี้การถ่ายละครสองเรื่อง
เออ
เออ
แน่นๆถ่ายกับไอ
เออ
เออ
เต้อยู่ตอนนี้ครับคู่แท้แม่ไม่เลิฟใช่ไหม
เออ เออ
อ่า
หนักมากตอนนี้อืม
ซึ่งยังไงเราก็จะไปหาเขาที่กองเพื่อไปซ้อม
ไม่ไปครับไม่ไปแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาจะถ่ายละครทั้งวันเจ็ดโมงถึงสี่ทุ่มเขาบอกว่าเขาได้พักสองซีนอย่างเงี้ยเราก็
ไม่ไป อืม เออ เออ
ไม่อยากไปกวนเวลาพักผ่อนเขา
เออเขาได้บอกนี่คือเราคุยกันตลอดเลยเหรอคะมาเช็คตลอดเลยว่าเขาว่างตอนไหนกี่
ก็คุยกันก็คุยกันก็ อย่างเมื่อวานอย่างเงี้ยก็คุยกันว่าเอ้ยเราไปออกอีเวนต์ด้วยกันเราก็คุยกันว่าเฮ้ยพรุ่งนี้ทำอะไรถ่ายละครหนักไหมหนักมาก
จริงเหรอ จริงเหรอ เออ เออ
ปีดูสิละครคิวละครกันเดือนหน้าเละเลยเละเลยก็คือถ่ายเจ็ดวัน
ใช่ เออ
เออถ่ายเจ็ดวันเลยอ่ะ
แต่ว่าน้องก็ทำงานหนักกว่าเรา
เออ
ตอนนี้หนักกว่าเรา
เออแต่หลังจาก
ก่อนหน้านี้เราเป็นเรา
เออ
เออ
ก่อนหน้านี้เราละครเจ็ดวันเหมือนกัน
ช่วงนี้เราก็เลยมีเวลาซ้อมมากกว่าใช่ไหม
yeah
เออเพราะอันนี้คือในรอบโควิดสองสามปีป่ะที่ได้ไป
เออ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
สามอันนี้คือเป็นแฟนมีตต่างประเทศครั้งแรกในรอบหลังโควิด
เออ
อืม
อืม
เออ
เพราะว่า ของเราไปก่อนหน้านี้แล้วสิบเอ็ดคน
เอออ่า
อืม
ตอนนี้ถึงเวลาของเราละถึง
อ่า อ่าถึงคิว
เออ
เวลาของเราเฉิดฉายละ
เราแล้วเออ
เออ
เออว่าเฮ้ยเราจะต้องไปนะอย่าลืมเรานะทุกคน
เออ ยังไงในรอบ เออในรอบสามปีมันตื่นเต้นยังไงบ้าง
อย่างครั้งนั้น
ในรอบสามปีที่แบบเออจะได้แบบเออ
ตื่นเต้นมาก อันนี้ก็เป็นครั้งแรกใน ในสถานการณ์หลาย ๆ อย่างที่มันหายไปแล้วออฟบินออกจากประเทศครั้งแรกด้วยครับ
อืม
ก็ก็ตื่นเต้นมากแล้วก็ไปประเทศที่เราชอบ
อืม
มาก ๆ อยู่แล้วส่วนตัวเงี้ยครับ ก็รอรอรอไปซึมซับบรรยากาศที่นู่นครับ
รอเจอแฟนๆเนาะเจอแฟนๆก็คงคิดถึงเราเหมือนกันเลยเนาะ
ใช่ใช่ ก็ใช่ไงเรายังคิดถึงเขาเลยอ่ะ
เออ เออ
เออ
หลังจากญี่ปุ่นจะไปไหนอีกไหมคะพี่อ๋อ
เออ
หลังจากญี่ปุ่นก็ตอนนี้ก็น่าจะมีในเอเชียอยู่ครับ
อ่าไป
อ่
อ่ะ
คู่กันเหมือนเดิม
า
ใช่ครับสองคน
ก็คือ เตรียมเดินสายแล้ว
แย่ ส่งออกหน่อยเธอ
เออ
ไม่ได้ออกมาเลยสามปีส่งออกหน่อย
เป็นประเทศไหนคะพี่อ๋อ
นะ
บอกได้พอบอกได้ยังหลังจากญี่ปุ่น
เออ ยังไม่ชัวร์เลย
อ่าอ่าอ่า
เออ
เขายังไม่ชัวร์เลยยังไม่ firm แต่แต่ตอนนี้มีมีมีมาเพิ่มอีกสองแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแย้มๆเนาะ
อ่า
แต่ยังไม่ firm
โอ้ยเออเลิศนะ
เยอะล่ะเยอะล่ะเออมันแน่นนะ
แหยมแหยมเธอแหยมแหยม
เออมันพร้อมมันพร้อมประเทศอะไรก็ไปหมด
อืม ใช่ใช่ อยากไปอยากไปอยากไป
เออเออเออ
มันเก็บมานาน
เออ
นานมากเธออยากไปมาก
เออ <laughs> คุยเล่นแล้วนะ
อยากเจอทุกคนอยากอยากส่งออก
เออ
อยากส่งออก
เอออ่ะคุณออฟอีกเรื่องหนึ่งล่าสุดเหมือนมีแฟนคลับเป็นห่วงที่แบบยอด
ครับ
follow เราลดลงอันนี้เราได้เห็นไหม
เอาฮะ เห็นครับเห็นครับ
เออมันเกิดจากอะไรเราเราพอจะรู้เหตุผลไหมฮะ
ไม่รู้เลย
เออ
รู้แต่ว่ามันหายไปเยอะมากลดวันหนึ่งสองพันสี่พันอะไรแบบเนี้ย
เออเออ
ผมว่ามันอาจจะ เขาอาจจะกำจัดบอทปะ
อ่า
บางทีแฟนคลับอาจจะซื้อฟอร์ให้อะไรให้อะไรแบบเนี้ย
แล้วพอหายไป
เออ
เออแล้วมันก็หายไปอุ้ยเราพูดตรงไปปะวะ
มันก็เลย
อาจจะเหมือนว่าคนไม่ได้ active ไอ จี
เออใช่ใช่คนไม่ได้ active ไอจีแล้วมันก็หายไป
เออเอาพูดแบบนี้แล้วกันเนาะเออ
ขอโทษนะครับ ตัดต่อให้ผมเลย
<laughs> เออซึ่ง
เออบางบาง บางคนมันหายไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ก็อาจจะเป็น
อืม
เพราะว่าผมดูของทุกคนน่ะเขาก็บอกมาว่าทุกคนลดหมดเลยครับ
อืมอืมอืมซึ่งจริงๆเราเรากังวลในส่วนของเราเองไหมว่าแบบเฮ้ยมันน้อยลง
อืม เฉยๆ คือยอดฟอลผมไม่ได้ซีเรียสเลยเท่าไหร่ก็ได้
อ่าฮะ
แต่ขอให้มีคนดูก็พอ
เออแต่เราเห็นป่ะว่าแฟนคลับก็คือเป็นห่วง
เออ เป็นห่วงครับ เห็นอยู่ในทวิตเตอร์เลยว่าเขาก็ ให้ไลฟ์หน่อย ให้ให้ไปเอ่อตอบคอมเมนต์หน่อยอะไรแบบเนี้ยครับ
เออ อ่า
เราตอบ
ทำไหมคะ
ไม่
เราขอ
<laughs> วันนี้วันนี้เราเริ่มใหม่ได้ไหม
เออเดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้ทำ
วันนี้เรากลับไปแล้วเราไลฟ์ได้ไหมสักห้านาท
ได้ได้เดี๋ยววันีนี้เดี๋ยวขอดูหนังเสร็จก่อนเดี๋ยววันนี้ดูหนังเสร็จแล้วเดี๋ยวไลฟ์สักห้าถึงสิบนาที
เออ เออเราสัญญาแล้วนะต้องทำกับแฟนๆนะ
เราจะทำ ครับเราสัญญาแล้วครับ
แสดงว่าช่วงที่ผ่านมาคือเราแบบงานเยอะหรือใดๆเราก็ไม่ค่อยได้อัปเดต
เออ อ่า
ใช่ใช่ครับ
ปะ
แต่ว่าก็เข้าไปดูในทวิตตลอดครับเพราะ
อ่าฮะ
ผมก็เห็นลดมาประมาณเกือบเดือนแล้วนะ
อืมอืม
ก็ลดมาสักพักหนึ่งแล้วครับ
จริงๆกลัวมันลดลงมากกว่านี้อีกไหมคะ
ลดไปเถอะ
ไม่เป็นไร
ก็คือแบบไม่ได้เออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาใหม่
อ่า
อุ้ยมันหน้ามันโหนก
เออ ไม่เพราะเราเป็นคนเก๋ไงเราเป็นคนเก๋เดี๋ยวต้องมาเพิ่ม
<laughs> ก็
เออ
ไม่ได้ซีเรียสมากครับลดได้แต่ว่าก็ต้องมีเพิ่มมาบ้างเนาะไม่ใช่ลดอย่างเดียวเนาะชีวิต
เออ เออ
อย่าหายไปนานงี้เนาะ
ครับ อย่าหายไปนานใช่
อย่างยอดไลค์อะค่ะพี่อ๋อเคยยอด follow ลดแล้วยอดไลค์มันลดไปเลยนะคนกดไลค์รูปอะไรอย่างเงี้ย
ลดปะ ลดปะ
มีปัญหาเรื่องบั๊กแต่จริงๆเราส่ง
อ๋
อ๋อ
ชื่อไปแล้ว
อมันเป็น
อืม
บริษัทเราส่งชื่อแจ้งทาง
มันเป็นที่แอปมันเป็นที่ไอ้นี่แหละระบบ
ไปแล้ว
อ๋อ อันนี้อันนี้คือคำตอบจากบริษัทครับ
เอาใหม่ว่าอะไรนะอาจจะเป็นปัญหาที่
เขาบอกว่ามันอาจจะเกิดบั๊กเกิดขึ้นครับแล้ว
อ่า
อ๋อ
ทางบริษัทเนี่ยส่งเรื่องไปที่ที่บริษัท ไอ จี แล้วอะไรเงี้ย
เรื่องใหญ่เลยเหรอตอนเนี้ย
เนอยิ่งใหญ่นะ
เราเป็นคน
ตอนนี้กลาย
มั้ง
ยิ่งใหญ่
เป็นเรื่องใหญ่
เราเป็นคนยิ่งใหญ่
อาจจะไม่ใช่เราคนเดียว
เออ
เออ
ถ้าเป็นเราคนเดียวก็อาจจะ ก็ไปเหมือนกันนั่นแหละ อย่าไปโทษเขา
อ๋อแสดงว่าเกิดเกิดหลายๆคนในบริษัทเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ หลาย ๆ คนเหมือนวินก็ลดมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับอือหือ
อ๋อเหรอ เออ
กูไป mention คนอื่นอีกแล้วกู
อ่าแต่ เอออาไปเมนอย่าไปเซ็นชั่นคนอื่นเขาแต่ส่วนตัวเราไม่ได้ซีเรียสตรงจุดนี้ว่าจะลดก็เออ
ไม่ซีเรียสมากไม่ซีเรียสครับ
อ๋อ
เพราะว่า ผมว่าตัวเลขอ่ะเดี๋ยวนี้คนให้ค่ากับตัวเลขมากเกินไป
อืม
อืม จริง ๆ แล้ว เราควรจะให้กับสิ่งที่เขาเป็นมากกว่า บางทีผมเห็นแบบต่างประเทศอย่างเงี้ย ให้ให้ค่ากับตัวเลขมากเกินบางทีศิลปินเขาเครียดนะ
อืมอืมอืม
เออบางคนที่เขาแบบเขาก็เขาก็ซีเรียสกับตัวเลขเหมือนกับพวกคุณอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เครียดแต่ผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไร
อ่าไหนอ้อนแฟนๆสักนิดนึงสิเออ
งั้นบอกแฟนๆเลยว่าเราก็ไม่ได้
เราไม่ได้ขนาดนั้น
มากนะ
เออเราไม่ได้ซี
เพราะแฟนๆเขาเป็นห่วงเธอ
อ๋อผมโอเค ผมโอเค
โอ
ผม
<laughs>
เค
ได้หมดยังไงก็ได้
เออ
เออขอให้รักเหมือนเดิม
ใช่
อ่า
คือขอให้มางานแบบเนี้ย
อ่ามาเจอกันอย่าง
เออ
ด้วยด้วยกันยังเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบว่ายอดฟอลหายคนหายเงี้ยอันเนี้ยเครียดแล้วอันนี้
นี้ เออ
อ่า
เริ่มเครียดแล้วเออแต่ว่ายอดฟอลหายคนไม่หายอันเนี้ยไม่เครียด
แต่ว่าตอนนี้ยังคนยังไม่หาย
เออ
ตอนนี้คนยังไม่หายยังไม่เครียดครับ
อ่า
มาจากไหน
ยังอบอุ่นเหมือนเดิม
ใช่ ก็จ้างแหละครับก็จ้างแหละล้อเล่นล้อเล่น
อ้าวพูดพูดตรงอีกแล้วพูดตรงพูดตรงอีกแล้ว
ล้อเล่นเขามาเองเขามาเอง แล้วก็โพสต์โพสต์ในทวิตว่าเอ้ยมาหาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ โอเค